นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ยะถาปิ ปุพพลาสิมหา กะยิรามาลาคุเนพหู เอวังชาเตนะมัจเจนะ กัตตพังกุสลัง พะหุน ติณ บัดนี้ จะรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในกุศลกัมมกถา ว่าด้วยการทำความดี เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมีอนุโมทนากุศล บุญญาลาสี ส่วนทักษิณานุประทาน ในการบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมอุทิศให้ คุณยายอำนวยสุวรรณศิลป์ ผู้วายชน โดยคณะท่านเจ้าภาพญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชน บุคคลอันเป็นที่รัก ได้แสดงน้ำใจมาร่วมในงานนี้ตั้งแต่ต้น จนถึงคืนนี้ โดยทุกฝ่าย มาร่วมแสดงน้ำใจอาลัยรักคุณยายผู้จากไป ร่วมแสดงน้ำใจความเสียใจกับผู้ยังอยู่ คือเป็นกุลทายาท โดยเฉพาะผู้เป็นธิดาคือคุณกองการ และผู้เป็นเขยหม่อมหลวงวินาสุบรรณ ณ อยุธยา และหลานทั้งสองคน ในยามเศร้าเช่นนี้เมื่อได้มีน้ำใจจากทุกท่านมาร่วมงาน ก็ลดความเศร้าโศกลงบ้าง กัลยาณมิตร เพื่อนดีเพื่อนแท้ ช่วยให้มีความสุข เป็นหลายเท่า และลดความเศร้าให้น้อยลง ในยามได้ดีมีสุขจัดเฉลิมฉลอง ได้เพื่อนที่ มีความจริงใจมาร่วมงาน เจ้าของงานก็มีความสุข เพิ่มมากขึ้น ใน ทางกลับกัน ในยามที่สูญเสียเช่นนี้ ได้เห็นหน้าท่านทั้งหลายมาแสดงน้ำใจอาลัยรักคุณยาย ผู้เป็นทายาททั้งหลายก็ลดความเศร้าโศก และได้เห็นท่านทั้งหลายมาช่วยบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลอุทิศให้คุณยาย ก็ต้องรู้สึกในน้ำใจของท่านทั้งหลาย ดังนั้นการมาในงานนี้จึงมีความหมายของทุกท่าน เพราะท่านได้แสดงน้ำใจ โดยเฉพาะผู้เป็น ธิดาเป็นเขยเป็นหลาน ได้มีโอกาสรำลึกนึกถึง ความดีงามของท่านผู้จากไป จากไปแต่เพียงร่าง แต่คุณงามความดี ยังประทับอยู่ในความทรงจำรูปังชีรติมัจจานัง นามโคตังนชีรติ ร่างกายเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา แต่ชื่อเสียงคุณงามความดี หาได้ดับสลายตามไปไม่ อันความดีที่ทำไว้กับใครนั้น ไม่มีวันลับหายในภายหน้า กายอาจเลือนลับหายจากสายตา ดีไม่ลาลับหาย จากสายใจ ความดีของผู้เป็นแม่เป็นยาย ยังประทับอยู่ในจิตใจของลูกของหลาน เพราะฉะนั้นคุณยายอำนวยที่ได้ใช้ชีวิต ด้วยความรักลูก รักหลานเสียสละ เพื่อความสุขของลูกหลาน ย้าย ที่ทำงานจากชุมพร ซึ่งรับตำแหน่งเป็นตำรวจอยู่นั้น มาอยู่ใกล้ลูกสาวที่กรุงเทพ ก็ดี ต่อมาลาออกจากราชการดูแลหลานๆก็ดี นี่แสดงถึงน้ำใจอันยิ่งใหญ่ เป็นความเสียสละสุดยอด ได้เห็นความเจริญเติบโตก้าวหน้าของธิดา ของเขยของหลาน ทั้งในด้านการงาน และการศึกษาก็มีความสุขแล้ว แม้จะล่วงลับดับชีพไปก็ยังเหลือ กุลทายาทที่เป็น กุลบุตรกุลธิดาสืบสกุล ท่านเลี้ยงดูลูกหลานไม่ได้หวังอะไรมากนอกจากว่า ยามแก่เฒ่าหวังเจ้า เฝ้ารับใช้ ยามเจ็บไข้หวังเจ้าเฝ้ารักษา ครั้นเมื่อถึงวันตายวายชีวา หวังว่าเจ้าปิดตาเมื่อสิ้นใจ และลูกหลาน รวมทั้งเขยก็ได้ทำหน้าที่ ตามที่หวัง ยามที่แม่แก่เฒ่าก็ดูแลกันด้วยตนเองไม่ได้จ้างใคร เป็น10 ปี ในช่วงสุดท้าย บูรณะซ่อมแซมบ้านเรือนก็เพื่อ อำนวยความสะดวกในการ ดูแลคุณแม่อีกเช่นกัน ด้วยจิตเจตนาที่เป็นกุศล คุณแม่ย่อมจะอย่างรู้ทราบด้วยญาณวิถีใดๆได้ ชีวิต ทั้งสองฝ่ายทั้งผู้เป็นบุพการีคุณแม่คุณยาย มีน้ำใจอันงดงาม ตั้งแต่ต้น เลี้ยงดูจนเติบใหญ่ให้การศึกษา ยามที่ลูก เติบใหญ่แล้วก็ยังดูแลไม่ได้หยุดหย่อน ในเรื่องความสะดวกทุกประการ เพื่อให้ลูกๆและเขยได้ทำงานในหน้าที่ และมีความเจริญงอกงาม ในหน้าที่การงาน เห็นแล้วท่านก็ปลื้มใจ เมื่อดับไปก็มีสิ่งที่เป็นความงดงามแห่งชีวิตของลูกหลานนี่แหละ อยู่ทดแทน ดังเทียนที่จุดในไว้เบื้องหน้าอาตมภาพ เรียกว่าเทียนส่องธรรม จุดให้พระเทศน์ มีค่ามหาศาลเพราะทำให้คนฟังเทศน์ฟังธรรม ต่างจากเทียนบางเล่มที่จุดเล่นจุดทิ้งจุดขว้าง ดับไปอย่างไร้คุณค่า แต่ว่าชีวิตของคุณยาย เป็นเหมือนเทียนส่องธรรมส่องทางให้ลูกหลาน จุดอย่างมีคุณค่ามีความหมายด้วยน้ำใจแห่งความรัก อันไม่มีเงื่อนไข จากไปแล้วก็มีมรดก แห่งธรรมะแห่งความดีงาม สืบต่อไป ในบุคคลผู้เป็นทายาท เปลวเทียนละลายแท่ง เพื่อเปล่งแสงอันอำไพ ชีวิตมะลายไป เพื่ออะไร ทิ้งไว้แทน ไม่ต้องหาคำตอบให้ยาก ว่าอะไรคือสิ่งที่อยู่แทนคุณยายผู้จากไปก็คือ ผู้เป็นทายาทแห่งตระกูลนี้นั่นเอง ชีวิตจึงเป็นความงดงามถ้าได้ใช้ทำประโยชน์ทำความดี เหมือนดอกไม้ ที่ประดับประดาอยู่หน้า หีบบรรจุศพนี้นั่นแหละ ดอกไม้เหล่านี้มีความงดงาม แต่ที่ปลูกที่เกิดมันก็คือโคลนดินนั่นเอง เป็นต้น ลำต้นออกมา เป็นเถาเป็นกอออกมา ได้ดอกที่งดงาม และดอกเหล่านี้ถ้าเหี่ยวแห้งไปอย่างไร้คุณค่า ก็ไม่มีความหมาย แต่เมื่อได้ ช่างจัดดอกไม้ที่ชาญฉลาด เอามาเรียงร้อยเป็นพวงบุปผาที่งดงาม ประดับอยู่ในเบื้องหน้าของเรา ก็ควรแก่การ มองการนำมาใช้ บูชาผู้จากไปและบูชาพระ เป็นคติธรรมสอนเราท่านทั้งหลายผู้มาในงานนี้ว่า ชีวิตก็เหมือนดอกไม้ บางชีวิตเป็นดอกหญ้า ริมทางให้คนเหยียบย่ำ เหี่ยวเฉาไปอย่างไร คนจดจับ แต่บางชีวิตเป็นดอกไม้ขึ้นหิ้งบูชาพระ ประดับประดา สถานที่ให้คนได้ชื่นชม นั่นคือชีวิตของคุณยาย อำนวยสุวรรณศิลป์ เพราะท่านดำรงชีวิตที่งดงามประดุจดอกไม้ ที่จัดสรรมาอยู่เบื้องหน้าท่านทั้งหลาย สมตามในแห่งพระบาลีนิเขปบท ที่อาตมภาพได้ยกไว้ณเบื้องต้นว่า ยะถาปิปุพราสิมหา เป็นต้นพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ดอกไม้ที่เป็นกองสุมกันอยู่นั้น หากได้นายมาลาการผู้ชาญฉลาด นำมาร้อยเรียงเป็นพวงมาลาที่สวยสดงดงามได้ฉันใด ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายที่จะต้องตายไปเป็นธรรมดาก็ฉันนั้น เมื่อนำเอามาทำใช้ชีวิตบำเพ็ญคุณงามความดี ก็จะมีค่างดงามดังพวงมาลาเช่นกัน เพราะฉะนั้น กัตตพังกุสลังพหุ มีชีวิตอยู่ก็ต้องใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า คือทำความดีประดับไว้ในโลกใบนี้ ด้วยเหตุนี้เอง เราทั้งหลายจึงต้องไม่ประมาท เพราะชีวิตไม่เที่ยง แม้คุณยายจะไม่ได้สอนธรรมะ ด้วยวาจาของท่าน แต่ร่างที่นอนในโลงอยู่ตรงหน้า แต่ก่อนมาท่านก็เป็นเหมือนเช่นฉัน อย่างที่ท่านนอนอยู่ไซในโลงนั้น ไม่ช้าพลันฉันก็เป็นเช่นท่านเอ่ย จากไปกระทันหัน ป่วยเพียง3 วัน แม้จะเป็นเหตุอันชวนเศร้าโศกอาลัย แต่ก็ได้ชื่อว่า ผู้เป็นบุตรหลานได้ทำหน้าที่ดูแลท่าน อย่างเต็มที่ จนจวบวาระสุดท้ายในชีวิตของท่าน ความไม่ประมาทนี่แหละที่ทำให้เราตั้งใจทำความดีต่อกัน ถ้าเอาแต่ ตั้ง ข้อ ทิฏฐิมานะใส่กันทะเลาะกันไม่คืนดีกัน เราจะรู้ได้อย่างไรว่าพรุ่งนี้จะได้มีโอกาสพบกันอีก และ กล่าวคำขอโทษ กล่าวคำสมัครสมาน คืนดีกันหรือไม่ พระพุทธเจ้าตรัสว่า อัจเชวะกิจจมาตัปปัง โกชัญญามรณังสุเว ทำสิ่งที่ควรทำเสียแต่วันนี้ ใครจะรู้บ้างว่าพรุ่งนี้ พระยามัจจุราชจะมาเยือนหรือไม่ ความไม่ประมาท ต้อง อยู่ในใจของเราแต่ละคน ประมาทคือนึกว่าเราจะอยู่ค้ำฟ้าหรืออย่างไร นักปราชญ์ ท่านประพันธ์เป็นภาษาบาลีว่า ชีวิตังพยาธิกาโลจัก เทหะนิเขปนังคติ ปัญเจเตชีวโลกัสมิง อนิมิตตานนายเรแปลความว่า ชีวิตของเราแต่ละคนมีความลับ ของชีวิต ที่ไม่อาจรู้ล่วงหน้า5ประการ 1ชีวิตัง ใครบ้างจะรู้ว่าเราจะอยู่ในโลกใบนี้ มีชีวิตอยู่ไปอีกกี่ปี กี่เดือน หรือกี่วัน แต่ละชีวิตไม่มีใครรู้ล่วงหน้าได้ และชีวิตของคนที่เกี่ยวข้องกับเราเราก็ไม่รู้เขาเหมือนกัน เรื่องที่สองพยาธิ ใครจะรู้บ้างว่าจะดับไปจากโลกนี้ด้วยโรคอะไร สู้ระวังรักษาโรคร้ายๆรุนแรง แต่อาจจะมาดับเพราะ โรคเล็กๆน้อยๆก็ได้ เพียงเพราะติดเชื้อก็ได้ กาโลคือเวลาที่จะดับ เราไม่รู้ว่าเวลาไหนเช้าสายบ่ายค่ำ พระบาทสมเด็จพระปิยมหาราชมีพระราชนิพนธ์ถึงเรื่องนี้ไว้ว่า เห็นหน้าอยู่เมื่อเช้าสายตาย สายอยู่สุขสบายบ่ายม้วย บ่ายสดชื่นรื่นรายเย็นดับชีพแห่ เย็นอยู่หยอกลูกด้วย ค่ำม้วยอาสัง ข้อที่สี่ เทหนิเขปนะ เราไม่รู้ว่าจะทอดร่างลงดับจิตที่ไหน ที่บ้านโรงพยาบาล กลางทะเลหรือในอากาศ เลือกไม่ได้ แต่ละชีวิต สุดท้ายคติ ตายแล้วเราจะไปเกิดที่ไหน ใครบอกได้ แต่ที่พอจะเตรียมการได้ก็คือว่า ยามที่จะดับเราจะไปสู่สุคติหรือทุคติ ถ้าไม่ทำกรรมหนักคลุกรรม แต่เราทำบาปบ้างบุญบ้าง ถัวเฉลี่ยกันไป ท่านก็ให้ถือเคล็ดว่าก่อนจะดับต้องตั้งสติเข้าไว้ ทรงใจไปนึกถึงคุณความดี เพราะก่อนจะดับมันจะมีสิ่งที่ปรากฏ กับจิตสุดท้ายเรียกว่าจุติจิตอยู่สามประการ อย่างใดอย่างหนึ่ง และเราจะไปเกิดตามจิตที่หวนประวัตินึก ในขณะสุดท้าย หนึ่ง กรรม สองกรรมนิมิต สามคตินิมิต บางคนเวลาจะดับจะนึกถึงกรรมที่ตัวเองได้ทำ ทั้งบาปกรรมหรือกุศลกรรมแล้วแต่จะนึกถึงอะไร เช่นใส่บาตรทำบุญสร้างทอดกฐินทอดผ้าป่า พอนึกถึงอันนั้นจิตก็จะไป เกิดความสว่าง จิตเตอสังกิริเถสุคติปาติกังขา เมื่อจิตไม่เศร้าหมองคือจิตผ่องใสก็จะไปสู่ สุคติ จิตเตสังกิลิเถทุกขติปาติกังขา เมื่อจิตเศร้าหมองก็จะไปเกิดในทุกขติ โบราณท่านจึงให้นึกถึงพระ โดยเฉพาะผู้ที่ป่วยระยะ สุดท้าย เปิด เทปสวดมนต์ให้ฟังบ้าง นิมนต์พระมารับสังฆทานบ้าง ให้จิตประวัติถึงผ้าเหลืองก่อนดับ หรือบริกรรมภาวนาพุทโธอะไรก็แล้วแต่ ก็จะไปเกิด ตามสิ่งที่จิตผูกพัน เขาเรียกว่าอาสันนกรรม และกรรมที่ทำในระยะใกล้ตาย จิต นึกถึงกรรมนั้นที่ในทางที่ดี ก็จะไปเกิดที่ดี บางทีนึกถึงไม่ได้นึกถึงกรรม แต่นึกถึงกรรมนิมิต ภาพของความดีที่เราทำ เคยสร้างโบสถ์สร้างวิหาร ศาลาการประเรียน จิตก็จะเห็นภาพโบสถ์วิหารเป็นต้น เรียกว่า กรรมนิมิต ตรงข้ามกับคนที่เอามีดไปแทงเขา ตาย เวลาใกล้ตายก็จะมามีมีดมาไล่แทง กลัวลนลานอย่างนี้เป็นต้น เป็นกรรมนิมิต ก็ไปเกิดตามกรรมนิมิตไม่ว่าจะฝ่ายดีหรือฝ่ายไม่ดี สุดท้ายคตินิมิต จะไปเกิดที่ไหนคนใกล้ตายจะเห็นภาพ เห็นภาพเป็นสวรรค์เป็นวิมานเป็นสถานที่ใดๆก็แล้วแต่ถ้าจะไปเกิดที่ดี เหมือนมีคนมารอรับมาเชิญชวนไปอยู่ในภพภูมิที่ดี ท่านเรียกว่าคตินิมิต ดับแล้วก็จะไปอยู่ที่นั่นตามนั้น ดังนั้น ความลับของชีวิตแม้จะมีอยู่ แต่ท่านก็แนะว่าอย่าประมาท นึกถึงความตายสบายนัก มันตัดรักหักหลงในสงสาร กำจัดมืดโมหันอันธการ ทำให้หานหายสะดุ้งไม่ยุ่งใจ คุณยายอำนวย ท่านจากไปอย่างมีสติ ลูกหลาน ให้ท่านทำบุญทำกุศลที่โรงพยาบาล จิตผ่องใส จิตเตอสังกิริเถสุขติปาติกังขา เมื่อจิต ผ่องใส ก็เป็นอันหวังได้ว่าจะไปสู่สุคติ ภพภูมิที่ดี และยิ่งเราท่านทั้งหลาย มาพร้อมใจกัน ทำบุญทำกุศลในแต่ละค่ำคืน อุทิศทำแล้วก็อุทิศส่วนกุศลไปให้คุณยาย ได้อนุโมทนาบุญ ก็จะสำเร็จเป็นอิทธวิบากทิพยสมบัติ เพิ่มยิ่งขึ้นในสัมปรายภพ เมื่อคุณยายได้ทราบและอนุโมทนานั้น ดังที่ท่านทั้งหลายได้พร้อมใจกันในคืนนี้ เพื่อถวายทานสมาทานศีล เจริญจิตภาวนาด้วยการฟังพระธรรมเทศนานี้ และจะฟังพระสวดพระอภิธรรมต่อไป เพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายส่งใจลำลึกนึกถึงคุณยาย อำนวยสุวรรณศิลป์ และพร้อมใจกันอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้พร้อมกันณ บัดนี้ อิมินากตะปุญเยนะด้วยอำนาจแห่งกุศลผลบุญที่ทุกท่านทุกคน ได้บำเพ็ญให้เป็นไป จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยอุทิศเป็นส่วนกุศล ไปให้ แด่ดวงวิญญาณของคุณยายอำนวยสุวรรณศิลป์มิว่าสถิตอยู่ณ สถานวิมานภพใด ขอได้ทราบด้วยญาณวิถีว่าบัดนี้เราท่านทั้งหลาย ได้พร้อมใจกันอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ ขอได้โปรดอนุโมทนา ส่วนบุญส่วนกุศลนี้ เพื่อสำเร็จเป็นอิทธวิบากสุขสมบัติทิพยสมบัติ ยิ่งขึ้นไปในสัมปรายภพ สมดังเจตนาปารภ ทุกประการ รับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในกุศลกัมมกถา พอสมควรแก่เวลา ขอสมยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้